ไม่เอาเราจะซื้อใหม่ลงมา เอา เรียกผ้ามาเนี่ย เดี๋ยวเรียกผ้ามาบอกไปเลยตีมาตีมาแล้วแพ้เรียกผ้ามาหน้าเราตีได้น่ะ
ไปยังไงถึงถึงถูกหวย ป้ายแดงอ่ะ
อ่าหนูออกรถมาได้สองวัน
อ่า
แล้วก็ถูกหวย แล้วก็คิดว่าแบบยังไม่ได้เจิมรถด้วยก็เลยคิดหาวัดหนูก็
ครับ อ่า
search เข้าไปดูใน Google เลยว่าวัดแถวลำลูกกา ก็ขึ้นมาวัดนี้เลย แล้วหนูก็แคปให้พี่ชายดูว่าวัดตรงนี้อยู่ตรงไหนเพราะพี่ชายอยู่แถวนี้
อ๋อ
หนูก็เลยมาเลย
วันนี้มาเจิมรถเอาป้ายแดงมาเจิมเลย
มาเลย ใช่ค่ะมาตั้งแต่เช้าเลย
ถูกตรงๆไหม
ตรงๆค่ะ แล้วก็โต๊ดแล้วก็สองตัว
อ๋อ
<laughs> ได้หมด
ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรที่วัดมาให้พระอาจารย์
ให้พระอาจารย์เจิมรถให้
เจิมให้อืมเป็นคนที่จังหวัดไหนครับเนี่ย
เป็นคนจังหวัดหนองคายค่ะ
หนองคายเลย โอ
ใช่ค่ะ
้ ดีใจด้วย
ค่ะ
ให้เราเขียนมา